อ่า
สโลใช่ไหม
อ่า <laughs> โอ้แค่นั้นเองเหรอ โธ่มันไม่เห็นในนี่เลยอ๋อ ไม่เห็นแสงมันย้อน อืม เออเออเออ เออ เออ
พาเพลิน เบาเบา
ต้องถ่ายหลบมุมนิดนึง
เบาเบา
เล่นเบาๆเล่นเบาๆ เออ ไปแล้วลุงเล็กหนีแล้วลุงเล็กหนีแล้ว
ไปไหนแล้ว
โอ้ยตอนเล็กๆโอ้ยอุ้ย
เหวี่ยงเลย
เออเออเออโอ้ย
เหวี่ยงลงเลย
เป็นไงล่ะ
เหมือนโมโหยังไงไม่รู้
อันนี้เริ่มเหมือนโมโหนะลุงเล็กเริ่มมีอารมณ์ โอ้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  เออโอ้ยแม่เอานมแพะมาให้ อดหน่อยมันเปียกบ้านไม่ล่ามไม่ได้อ๋อ โอ้ โอ้อย่าอย่าโดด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 
มานี่มานี่
นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนะรอแม่ก่อนนะรออะรอพาเพลินไม่
รอ รอก่อน รอก่อน
โอ้โหย
น่าตกใจ
รอก่อนนะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
รอก่อน รอไม่ไหว
เนี่ย รอไม่ไหวเลยเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกินได้
สวัสดี
ต้องหวัดดีแล้วไม่กล้าไม่กล้าอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนนะไม่กล้าละลังเลกลัวละโอ้ยตายแล้ว นมแพ้นี่รอไม่ได้เลยใช่ไหม สองครั้งแล้วนะแม่ให้กินแบบนี้แล้วแบบพาเพลินไม่รอเนี่ย ฮะ ไม่โอ้โหเปิดหน้าเปิดตา <laughs> เปิดจมูก ค่อยๆละเลียดกินลูกมันจะได้กินนานๆ เออ โอ้โห อ่าแป๊บเดียวหมดแล้วอ่ะกินไปนะ อย่านั่งดีๆนั่งดีๆไม่ปีนเข้ามา อย่าอย่าอย่าอดนะอย่าอดนะเดี๋ยวอดนะนั่งดีๆอ่ะนมแพะแล้วก็ต่อด้วยไอ้นี่สักนิดหน่อย ไม่ได้ให้หมดกล่องนะคะ อ่ะ ไป พอ แม่จะกินกาแฟแล้ว เข้าใจกินกาแฟแล้วจะกินยาแล้วนั่งลง เออพอดูที่ปากยังเปิดนมแพะอยู่เลย พอก่อนเข้าใจเปล่า เข้าใจไหมเนี่ยพอก่อนเนี่ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย โอ๊ยไม่ไม่ไม่พาเพลินไม่นู่นตุ๊กตามีอะไรเล่นเล่นไป เอาไปเลยแม่ไม่ให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปโดดใส่ป้านะยัง เฮ้อ ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้น ไปเลยวิ่งทางนู้นได้เลย อ้าว นี่ ไปนู่นเลย นู่น ชมนกชมวิว ชมนกชมวิว อืมอืม นู้นเลยพาคนไปทางนู้นเลย ไปไปไป ไปนู้นเลยนู่นไปหาป้านู่นไป อุ้ยหูดีมาก โอ้ทำไมอะ น้องเปลี่ยนมานอนตรงนี้ น้องคงหาที่เย็นแม่โอก็แบบว่าพยายามเอาพัดลมให้แต่ว่าก็ไม่ได้ให้จ่อหน้ามากเนาะเพราะว่าไม่ดีเนาะจ่อแบบมากๆฮะ แต่แม่พัดเป็นให้มันหมุนดีกว่า มันจะได้ ระบายไปเรื่อยเปื่อย เออไปทั่วๆโอ้โหแม่ก็ว่าเสียงอะไรฮืดฮืดฮืดโอ้โห ไม่กลัวเขาแล้วเหรอเครื่องดูดฝุ่นน่ะขึ้นไปนอนซบเขาอ่ะ ฮะ ฮะไม่กลัวเขาแล้วเหรอ อ่ะโอเคนอนนอนนอนแม่ไม่กวนอ่ะนอนไปนอนไป ย้ายมาตรงนี้แล้วค่ะ <laughs> ย้ายมาตรงนี้แล้วแม่ก็ต้องต้องคอยมาดูเพราะชอบดูท่าจ่อยนอน <laughs> ฮะโอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะจ้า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 ไม่กวนจ้าไม่กวนจ้า บ่นแม่อีกแล้วใช่ไหมล่ะ